สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาฟังคอมเมนต์แฟนมวยนะครับผม ระหว่าง ปตท. เจอกับกุหลาบดำนะครับผม ว่าแฟนมวยมองไปฝั่งไหนมากกว่านะครับผม มาฟังไปพร้อมกันนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 บอกว่า สุดไม่สุด โลโบ้ไม่กล้าแลกหมัด กลัวกุหลาบดำนะครับผม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ถ้า ปตท. ยังต่อยสไตล์เดิม หวังว่ากุหลาบดำเอาอยู่ โดนแน่ๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า อย่าทำแรงนะ เดี๋ยว ปตท. หลับไม่ทัน โอ้ แต่ละคอมเมนต์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น จะมองว่ากุหลาบดำจะชนะ 100% นะครับ ค่อนข้างที่จะเอียงไปทางกุหลาบดำนะครับ แต่ผมก็ยังมองที่ ปตท. ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับผม คอมเมนต์ถัดมาว่าชอบทั้งคู่ หนักแรงทั้งคู่ครับผม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปตท. เปิดหน้ารับหมัดไม่ได้นะครับไฟต์นี้ เพราะว่าเจอกุหลาบดำหมัดหนัก คอมเมนต์ถัดมาว่าแกไม่รอดแน่ ปตท. ถ้ากุหลาบดำชนะไฟต์นี้น่าจะได้เซ็นสัญญาสุวรรณใหญ่นะครับ ชนะแบบสวยๆ นะครับ แต่หวังว่า ปตท. ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นมวยที่แพ้ยากอีกหนึ่งคนนะครับผม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากุหลาบดำชนะเพราะว่าหมัดหนัก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปตท. มีสิทธิ์ชนะคะแนนนะครับ เอาละ ค่อนข้างที่จะเอียงไปทางกุหลาบดำกันประมาณ 70-30 นะครับคู่นี้ กันว่านาบิลเจอกับกุหลาบดำตอนนั้นเป็นไงครับผม
เอาแล้ว กุหลาบดำซัดนาบิลนะครับ ตอนนี้เอาหมัดซ้าย หมัดซ้าย ศอกขวานาบิล หมัดซ้าย ซ้าย ซ้ายอุกกาบาตนะครับผม หมัดหนักมาก ตอนนี้นาบิลออกอาการนะครับผม โดนไปหลายหมัดแล้ว หมัดซ้ายอีกทีหนึ่ง เป๋ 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 หมัดขวา ซ้ายอีกที ซ้าย โห ขาเป๋แล้วนาบิล หมัด วันที่ 19 นี้นะครับผม มาดูร่างกายของทั้งคู่นะครับผม กุหลาบดำคือหนามาก ปตท. ก็ร่างกายดีครับผม ไฟต์นี้
วันที่ 19 เลยนะครับผม 19 ธันวาคมนี้นะครับผม กุหลาบดำเขาก็อยากจะพิสูจน์นะครับผม ว่าเขาควรได้เซ็นสัญญานะครับผม ไฟต์นี้เขาก็ฟิตมาเต็มนะครับผม ค่าน้ำหนักเขาก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ กุหลาบดำคนนี้ ไฟต์ทุกไฟต์นะครับผม น้ำหนักไม่มีปัญหา ผ่านทุกไฟต์นะครับ 145 ปอนด์นี่เขาก็ยืนมานานนะครับผม คือร่างกายเขาดีนะครับ ซ้อมดี ปตทก็เช่นกันนะครับผม น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาครับ เป็นมืออาชีพทั้งคู่นะครับผม ไฟต์นี้คงได้เห็นนะครับผม ว่าทั้งคู่จะต่อยมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่านะครับผม หรือว่าจะเป็นชนะคะแนน แต่เชื่อว่าไฟต์คู่นี้ทั้งคู่นะครับผม น่าจะไม่ครบยกนะครับ เป็นหนักแรงทั้งคู่นะครับ มาฟังคอมเมนต์ถัดมานะครับผม นักมวยที่รับหมัดเยอะที่สุด ต้องยกให้ ปตท อันดับ 1 ครับผม โห คอมเมนต์แต่ละคนนะครับ คือจริงเลยครับ ปตท สุด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ยกแรกถ้ากุหลาบดำไม่ปิดเกม กุหลาบดำแพ้แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆ ครับ ปตท สู้ได้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปตท ถึกทน กุหลาบดำอาวุธหนัก มีให้ลุ้นทั้งคู่ สุดยอดครับผม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากุหลาบดำต่อยจนมือหัก ต้องยอมเองอ่ะ คือถึกจริงๆ นะ ปตท ครับผม ถ้ากุหลาบดำเอาไม่ลง ปตท ก็มีสิทธิ์ชนะเหมือนกันครับผม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปตท เอาหน้าสู้ หน้าถึก หน้าทนมาก โอ้โห แฟนมวยก็แซวกันเยอะนะครับ เพราะว่า FC ทั้งคู่เยอะมากๆ นะครับผม ส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์แบบว่า แบบหยอกๆ นักมวยนะครับผม คอมเมนต์บอกว่าเรียบร้อย ถ้าไม่หลบหมัด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเปิดหน้าไม่ได้นะไฟต์นี้ เพราะว่าเจอกุหลาบดำหมัดหนักนะครับผม ถ้าโดนเป็นร่วงนะครับ กุหลาบดำเจ้าตัวก็ได้บอกว่าจะทำไม่ได้นะครับ ไฟต์นี้เราเจอกัน ไฟต์นี้เขาตั้งใจซ้อมหนักมากครับผม เขาเพื่อจะได้เซ็นสัญญาส่วนใหญ่ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ชอบทั้งคู่ครับคู่นี้ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ